สวัสดีครับ ต่อกันอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับวันนี้ พอดีได้ เขาเรียกเป็น เป็นไม้ครูนะ จะเรียกว่าเป็นไม้ครูเป็น เป็นไม้เจิมก็ได้ครับเป็นพรหมสี่หน้าดูหัวดิ เจิมจนเงาวับเลยทองเป็นทอง อันนี้เป็นคล้ายกับเป็นทองสำริดเนาะ หัวเหลืองเลย <laughs> เงาวับเลย แล้วตัวไม้นี่จับพอดีเลยครับ ก็เลยมาแบ่งปันให้ชมกันเป็นเพื่อเป็นวิทยาทาน คาดว่าเป็นของครูบาอาจารย์สมัยโบราณอันนี้อายุอายุก็ไม่ต่ำกว่า เป็นร้อยปีแต่หน้ายังสวยอยู่แต่จมูกพระพรหมนี่ จะเหลืองๆหมดแล้วเพราะว่าเป็นจุดสัมผัส เก่าแก่มากสวยมากครับน้ำหนักดีมากเลย แล้วมัน มีเลขรันด้วยนะฮะ มีเลขรัน มองไม่ค่อยชัด ห้าสิบสองมีมีโค้ดตอกไม่รู้ออกจากวัดไหน อ่า หวยเพิ่งออกไปไม่รู้ออกเลขอะไรนี่อันนี้เลขห้าสิบสอง ไปไว้งวดหน้าแล้วกัน เป็นพรหมสี่หน้าครับ จริงๆพระพรหมเนี่ยแล้วเล่าประวัติพระพรหมให้ฟัง พระพรหมจริงๆอ่ะสมัยก่อนมีห้าหน้านะฮะ มีข้างบนเศียรข้างบนยอดที่เรียกพรหมโลก ก็จะเรียงชื่ออย่างนี้ โอมพรหมาพรหมธาดาพรหมรังสีพรหมเทวาแล้วพรหมโลกนมัตเศียรพรหมโลกโดนตัดพระศิวะเป็นเป็นผู้ตัด ถ้าเล่าก็จะยาวครับไปไปลองศึกษาดูหรือวันหน้าจะลงคลิปให้ให้ให้ฟังครับว่า พอไปทำผิดอ่า กฎสวรรค์แล้วกันอืม พระพรหมดันไปลองฤทธิ์กับพระนารายณ์ <laughs> เหมือนจะเล่นเล่นอุบายอ่ะแล้วก็พระศิวะท่านรู้ไงท่านจับได้ท่านก็เลยทำโทษตัดเศียรออกเศียรหนึ่งเหลือเหลือเหลือสี่หน้าสี่เศียร ส่วนเศียรที่ตัดให้เรียกพรหมโลกอยู่ สายพานทองอยู่บนสวรรค์อ่า สวรรค์ชั้นชั้นพรหมแหละเอออยู่ชั้นพรหมอันนี้เป็น ไม้ถือไม่ใช่ไม้ถือไม้ไม้เจิม แล้วก็ เป็นไม้ครูน่ารักดีครับ ครูบาอาจารย์เวลาใช้เนี่ยใช้ง่ายเลยเจิมนะโมพุทธายะนะชื่นโมชมพุทธเป็นมหานิยมแก่คนทั้งหลายทั่วทั้งเมืองทาให้ลือเรื่องยะประเสริฐเลิศสกายนะจับจิตโมจับใจพุทธเป็นคนรักใคร่ทาเป็นคนเอ็นดูยะเมตตาปานีนวทานิตละภา ถ้าเวียนเจิมหัวก็ใช้มงกุฎพระเจ้าครับนี่อาจารย์ชัยยะใช้เป็นส่วนตัว อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิเมนะพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติแล้วก็มาลูบท้ายทอยเขา ท้ายทอยตัวเองด้วย ด้านปัญญา โอมพุทธรุปัญญาพุทธโลกาอิหิมะมะโอมพระพิฆเนศยานมัสสติปัญญาญาณเขาจงมาเกิดขึ้นในขันธสันดานธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟอาการสามสิบสอง อันนี้ว่าด้วย ไม้ครูหรือว่า ไม้เจิมโบราณฮะประมาณ ให้รับชมกัน มีอะไรข้อคิดหรือมีอะไรแนะนำ เขียนข้อความมาติชมได้นะครับ แล้วก็ ถ้าไม่เข้าใจก็สอบถามได้ เดี๋ยวอาจารย์ชัยยะจะทิ้ง เบอร์โทร คอนแทค ทุกช่องทางไว้ให้ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ